กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับ ผมอาจชนเอกไข่ที่กุลเป็นผู้ฝึกสอนกีฬายูโดจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Sport Hero ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับผม คือโค้ชญี่ปุ่นท่านนี้ต้องยอมรับว่าท่านเป็น วิทยากรที่เก่งมากนะครับมีผลงานในการแข่งขันในในในระดับโลกเลยนะครับแล้วก็เคยมาเป็นโค้ชให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็สร้างผลงานไว้ไว้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ในการมาของของท่านครั้งนี้นะครับก็ได้ได้ได้มาช่วยในการสอนเทคนิคใหม่ๆนะครับแล้วก็ช่วยปรับพื้นฐานใน ในหลายๆด้านนะครับปูปูปู basic คือปรับ basic ของโค้ชที่มีความหลากหลาย ที่มาร่วมอบรมในการในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับให้ ให้ให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับแล้วก็ ช่วยเสริมเทคนิคชั้นสูงในรายละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าโค้ชทุกคนที่เข้าร่วมอบรมในการอบรมครั้งนี้จะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็จะได้นำกลับไปพัฒนาให้กับนักกีฬาในสังกัดของตัวเองครับ อันดับแรกก็คงแยกแยกตาม basic นักกีฬาก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์ท่านสอนตั้งแต่ basic พื้นฐานไล่ขึ้นมาเลยนะครับจนถึงเทคนิคระดับสูงนะครับเพราะว่าอย่างที่จังหวัดผมเนี่ยเวลาสอนเด็กก็ก็จะแยกตามตามพื้นฐานนักกีฬาอยู่แล้วนะครับส่วนไหนที่ที่เราเห็นว่าเราจะต้องไปปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้นักกีฬาเราฝึกซ้อมได้ดีขึ้น ถ้าเป็นนักกีฬาใหม่ก็จะสอน basic พื้นฐานปรับใหม่นะครับส่วนนักกีฬาที่ระดับสูงขึ้นมาแล้วอันไหนที่ยังไม่ถูกต้องเราก็ไปปรับใหม่ แล้วก็เสริมอันไหนที่เป็นเทคนิคระดับสูงขึ้นมานะครับให้กับนักกีฬาของเรานะครับซึ่งเชื่อว่าจะทำให้นักกีฬาได้พัฒนาฝีมือและคุณภาพในการเล่นดีขึ้นครับ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย